นี่วันนี้ผมพาแว้นผมพาแว้นรอแป๊บเสียหนาผมกำลังไปซ้อมรถช่วยเวลาด้วยฮะทุงวันนี้ตื่นแข่งรถตีห้าแต่งตัวดูดูท่าขับรถของเขานะครับประกาศจงอะไรดิทางงานทางโน้เนี่ยพร้อมซ้อมรถเลยพวกเนี้ย<บ>ไม่ต้องนอนประกาศจงอะไรไม่ซ้อมพร้อมแข่งดูดูดูข้างๆนี่เปิดให้หมดเลยเออ เราท้ามันขับรถนะชิววันไม่ถนนไม่มีรถอะทุกคนดูโอ้โหคนที่ติดคอนเทนต์นี่นเนี่ยไม่ลงในติกตกอกเหรอนะรหอะลงในติกตกอกเหรอเออลองได้ไปะล่ะได้เสมอเออหล่อดิโอ รู้สึกยังไงครับเห็นท่าขับรถของเพื่อนชวนชิวๆมันชิวๆมัน,นมีนตายผม,มนี่คือท่าขับรถนะได้เสียวว่เาเงงมากมาผมอะไม่เกงงยี่ปีเปล่า คอุรรแล้ววันนี้ขัไปกี่โลพูดไปสองพันกว่าโลครับเนี่ย ป้า600้ลิตร้ผมไปได้เรืเร่อยๆทัวไทยไปได้เนี่ยอะไรนะผมไปทัวไทยผมไปได้ยอู่อนะเชื่อครับดูจากท่าแล้วผมเชื่อคุณเลยครับแยกแยกแยกต้องขาบนหนึ่งอ่าแยกนะฮะไม่แยกไปไหน,นนะแยกไป กีฬาครับหนึ่งบ้านแล้วครับ